ปรินเตอร์ brother เจ ร้อย นะครับ อาการ สีออกไม่ครบนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าโหมดนะครับ เพื่อที่จะ ใช้คำสั่ง เจ็ดหกสี่ นะครับ เพื่อที่จะ ปั๊มหมึกจากตัวแท้งนะครับ เข้าไปที่หัวพิมพ์นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ผมให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูโมโนแล้วก็เมนูนะครับ หรือเราจะเสียบปลั๊ก ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ กดเมนูค้างไว้แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีเข้าโหมด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พามาเข้าวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวกดตามผมเลยนะครับ เมนูโมโนเมนูนะครับ นะครับ มันก็จะเข้าโหมด maintenance แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ กดไปหาเลขเจ็ดนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ หาเลขเจ็ด นี่นะครับ พอเห็นเลขเจ็ดแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขสี่นะเอ่อเจ็ดกดไปหาเลขหกนะครับ ผมเจ็ดหกสี่นะครับ กดไปหาเลขหกนะครับ นี่ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขสี่นะครับ ผม จะเป็นคำสั่งเจ็ดหกสี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ พอเรากด เจ็ดหกสี่ครบแล้วนะครับ เรากดโอเคเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอขึ้นมาแบบนี้ก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม โมโนนะครับ นะครับ เครื่องก็จะทำการปั๊มหมึกจาก ตัวแท้งนะครับ ตัวที่เราเติมหมึกใส่นะครับ ดูดหมึกเข้าไปที่หัวพิมพ์ แล้วก็ทำการล้างหัวพิมพ์นะครับ ทำความสะอาดหัวพิมพ์นั่นเองครับ ก็ระหว่างนี้ก็รอนะครับผม รอประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เครื่องทำการล้าง หัวพิมพ์ก็ประมาณ สามถึงสี่ นาทีถึงห้า นาทีก็จะเสร็จ ทีนี้พอเครื่องเสร็จนะครับผม มันก็จะออกหน้าปกติ แล้วก็ลองสั่งเทสหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับผมนี่ ตอนนี้สีออกไม่ครบนะครับ นะครับ อันนี้ก็รอ สักครู่นะครับ ให้เครื่องมันทำงานเสร็จนะครับ นี่นะครับ ถ้าเครื่องมันทำการล้างทำความสะอาดหัวพิมพ์เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาปกติแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรา กดเทสดูหัวพิมพ์นะครับ ว่าเราสั่งล้างทำความสะอาดไปเมื่อกี้นะครับ หัวพิมพ์มันดีขึ้นหรือว่ามันหมึกมันออกครบไหมนะครับ ให้เรากดปุ่มเมนูไปหนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอขึ้นคำว่าอิงนะครับ ก็ กดโอเคนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่า Test Print นะครับ ก็กดโอเคเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ Print Quality แล้วก็กดโอเคเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด Start ก็คือปุ่มไหนก็ได้นะครับสองปุ่มนี้ กด Start นะครับ ก็เครื่องก็จะทำการ ปริ้นนะครับนะครับ แบบนี้ออกมานะครับ เป็นตัวอย่างงานเทสนะครับ ว่าหัวพิมพ์ออกครบหรือไม่ครบนะครับ ถ้าออกมาแล้วไม่ครบมันต้องได้รื้อหัวพิมพ์ออกมาดูนะครับ อาจจะเป็นตะกอนหรือว่า มีฝุ่นข้างในนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แปลว่า หัวพิมพ์ข้างในเรามีฝุ่นหรือว่าตะกอนอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าทำไม่เป็นนะครับ ใช้งานเองก็แนะนำเอาเข้าร้านนะครับ ถ้าเจออาการหนักนะครับ ถ้าอาการไม่หนักเราสั่งล้างแล้วก็จะออกครบปกตินะครับ โอเค แต่ว่าเครื่องนี้อาการหนักนะครับผมจะได้ รื้อเช็คดูหัวพิมพ์นะครับ โอเคครับผมถ้าใครใช้งานอยู่เจอ แบบใช้งานอยู่ดีๆ แล้วมัน ไม่ออกนะครับ ก็อาการนี้ก็น่าจะแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ลูกค้าไม่ใช้มานานนะครับ ก็บอกวิธีเทสคร่าวๆเบื้องต้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ